นะครับยอดไอคิวอพิมลศรี ผมไฮไลท์มา กับมาฟลุก ครับมาที่เยฟโอ้มาฟลุกนี่นักชก อุซเบย์ครับกระแทกบาดซ้ายเลย ยอดไอคิวถึงกับเซเลยครับ แม่แต่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับโดนหมัดเข้าไปนี่ มีอาการเหมือนกันครับนี่ยกที่หนึ่งยกแรก มาฟลุกทีบเนี่ยมาฟลุกนี่ล่ำสัน ยอดไอคิว มาแฟนตะโกนอย่าประมาทอย่าประมาท มวยต่างชาติส่วนใหญ่ก็พลังหมัดเขาดีครับ ชั้นเชิงฝีมืออาจจะ ยังไม่ฉกาจนะแต่ว่า ลำหักลำโค่นเขาดี อ๋อครับแม่แม่หวาดเสียวแทน แทนยอดไอคิวเหมือนกันแต่ยอดไอคิวก็ พยายามจะออกเนี่ยครับออกแข้งมา อ้าว ตั้งศอกไป อ้าวอ้าว ดูครับแม่รู้สึกว่าทาง ทางมาปุ๊บเนี่ยมีอาการไม่ดีครับอ้าว โอ้แฟนมวยแห่โดนท้องไป จุกครับ ไม่ลุกครับ โอ้ รับยอดไอคิว อพิมลศรี พร้อมอยู่กับเสียแขก อ๋อ โชว์ตีลังกาเลยครับ แต่ต้นยกโดนไปอาการไม่ดี นี่ครับ อ่าพวกนี้โดนเข้าไปจุกมีอาการตอนนั้นก็มีอาการอยู่ครับทีแรกนี่ แต่ยอดไอคิวโดนมีอาการก่อน มาปุ๊บเดินลงจากเวทีเลยครับ ไม่รอชูมือจุก ครับชัยชนะครับใช้เวลานาที นาทีครึ่งโดยประมาณนะครับ ครับโดนโดนจนต่อยสี่ข้าง อ๋อต่อยจริงๆต่อยก็พัก ก็ชุดหนึ่งแล้วครับ อ่าวันดู ดูอย่างเป็นทางการซะหน่อย อืมแต่ยังไม่รู้ต้องรุ่นนะครับจะได้ สามแสนน่าจะได้นะครับสามแสนห้า สำหรับยอดไอคิวนี่ก็เป็นวิธีการเพราะว่าน็อกเร็ว
Ladies and gentlemen, after one minute and fifty-eight seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout,
ฟังเสียงแฟนตะโกนครับ